ตำนานเบอร์หนึ่งของ manchester united ครับนี่เลย ทุกคนก็น่าจะคิดแรกๆว่าเอ้ยตำนานแมนยูใครนะเดวิดแบ็คแฮมคริสเตียโนโรนัลโดความคิดเดียวของแมนยูของพี่คือคนนี้ครับ แดนนี่เวลเบกครับทุก ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by โอ๊ตบริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเส้นสนามกันละกันครับ ก็วันนี้เนี่ยก็ถึงคิวที่แบบว่านักเตะแมนยูที่อาจจะเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนนั่นเองครับ อย่างเจ้าเวย์น รูนี่ LN บวกแปดก็เรียกได้ว่าเป็นปีรอง top จากไอคอนแล้วก็เรียกได้ว่าหายากประมาณหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่รับใช้ทั้งทีมชาติอังกฤษมาอย่างนานๆแล้วก็ทางด้าน manchester united ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยใครที่เป็นแฟนคลับ manchester united เนี่ยฝากกดไลค์ไว้ก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็เดี๋ยวตามไปดูว่าด้านในพลังของเจ้าสุกรโลกันจะเป็นไงเดี๋ยวตามไปดูครับสำหรับวันนี้ครับเวย์น รูนี่เล่นอยู่กับทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะครับก็จะบวก overall สามครับส่งไกลสองแล้วก็จบสกอร์เพิ่มอีกหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้ค่าพลังบวกแปดเพิ่มสามนั่นเองทำให้เวย์น รูนี่เนี่ยพลัง overall เริ่มต้นในตำแหน่งกองหน้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองนั่นเองแล้วก็ตำแหน่งหน้าต่ำเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดถ้าให้พูดกันตรงๆเนี่ยก็แสดงว่าปีนี้เล่นตำแหน่งหน้าเป้าจะทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับ
Okay.
skill move เนี่ยถ้าใครเป็นสายโชว์ท่าอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากเพราะมาที่ skill move ห้าดาวเท่านั้นครับพลังแฝงที่ได้มาอาจจะไม่ได้มีพลังแฝงเลี้ยงเลยนะพี่แนะนำว่าเล่นเวย์น รูนี่เนี่ยคือเน้นไทยอย่างเนี่ยเพราะด้วยรูปร่างด้วยค่อนข้างหนาครับพลังแฝงที่ได้มาก็ที่สำคัญจะมีอยู่สองอันคือพลังแฝงปอดเล่นดีแม้ทีมเรานั้นแล้วก็ความอึดมันจะลดค่อนข้างช้านั่นเองนะครับแล้วก็พลังแฝงที่ดีที่สุดของรูนี่คือนี้เลยฮะ long shot ยิงไกลเพื่อหวังประสิทธิภาพที่ดีนั่นเองนะครับเรื่องราคาที่หนึ่งล้านล้านเลยนะว่าถามว่าแพงไหมใครที่กำลังจะซื้อมาเล่นกับ meta พี่บอลเล่นไม่ได้
ซื้อมาเล่นกับเมต้าพี่บอลเล่นไม่ได้
นะครับเล่นพยายามเล่นกับ full team แล้วก็ต้องใจรักเท่านั้นเพราะราคาค่อนข้างแพงด้วยครับ เอฟ พี มาที่ ยี่สิบห้า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แล้วปีนี้ไม่ได้ถนัดสองเท้าด้วยก็เป็น สี่ กับ ห้า นั่นเองครับข้อดีของเวลูนี่เนี่ยเป็นคนที่ยิงไกลค่อนข้างดีพลังการยิงค่อนข้างสุดยอดนั่นเองนะครับการจบสกอร์ในบริเวณกรอบเขตโทษเนี่ยเรียกได้ว่าเนียนตาเลยนะครับข้อดีจุดเด่นคือมีความเร็วแต่ว่าเวลูนี่ในคลิปเนี่ยพี่ไม่ได้ใส่ first touch เลยพี่อยากรู้ว่ามันไม่มี first touch มันเล่นได้ไหมคือถ้ามันไม่ได้หลุดจริงๆเนี่ยเวลูนี่อาจจะเล่นยากนิดนึงแต่ว่าข้อดีของเวลูนี่เนี่ยพี่แนะนำว่าใส่ไอ้ตรง siren ไปด้วยนะเวลาในคลิปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะวิ่งหาช่องแล้วเอาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครมี first touch ใส่เข้าไปด้วยละกันนะครับส่วนข้อเสียเวลูนี่เนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่ตัวเล็กลูกกลางอากาศเรียกได้ว่าอาจจะยากหน่อยนึงแล้วเวลาเจอกองหลังตัวใหญ่พี่บอกเลยว่าเหมือนชนกำแพงนะไปไม่ผ่านแน่นอนแน่นอนว่ามีคน support เวลูนี่จะทำได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวาหรือตำแหน่งกลางรุกนั่นเองครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเวลูนี่เนี่ยไฮไลท์การทำประตูเนี่ยทำประตูในรูปแบบไหนค่อนข้างที่จะได้เปรียบก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยแล้วกันครับเวลูนี่ครับอุ้ยคืนก่อนนะลูนี่ อุ้ยอุ้ยอ้าวฟาวดิครับอ๋อได้ได้ฟาวแล้วลูนี่กลับมาเร็วลูนี่เออ เฮ้ย ยิงดิครับเรียบร้อยเดี๋ยวเวลูนีอ่ะเวลูนีอ่ะครับโอ้โห ดีนะเรียกลูนี่กลับมาครับแล้วต่อไข่ลูกนี้เข้าไปก็ไม่เหลือแล้วครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับปีนี้ LN บุกแบด บุกแบด เอาละสวยงามอุ้ยอุ้ย วอลเกอร์สวย ไหลมาให้ลูนี่เบียดโอ้โหชัดเจนครับ เฮ้ยยิงเรียบร้อยลูนี่ครับโอ้โห นิ่งเกินนะผู้รักษาประตูวิ่งมาแล้วดึงจังหวะหนึ่งแล้วใส่เลยครับลูนี่ สองเม็ดว่ามา พอโคกลับก่อนครับ ลีเจม หลอกมาให้เอาละลูนี่ ลูนี่เรียบร้อยมุมล็อกเลยครับยกมาสวยงามแล้วซัดด้วยซ้ายเวลูนี่ สวยงามอ้าวฟานเดอร์ซาปาดเหงื่ออะไรโอ้โหทำอะไรวะเนี่ยทำอะไรวะเนี่ย ลูกนี้ยกสวยครับรีเจมครับแฮตทริกไปขอบคุณ donate ด้วยนะครับโอ้ยน่ารักมากเลย donate มาถามนี่อย่างชอบเลยว่ะ ฮึบ ขวาโล่งครับแดนนี่โรส หมุนไปก่อนหนึ่งที เรียบร้อยดีครับแม่เวลูนี่ง้างตีนรอเลยจังหวะนี้ครับ สวยงามก็เวลูนี่นึกว่าจะไม่มีชื่อทำ scoreboard ซะแล้วครับวันนี้ดูแกอ่าไม่ได้ดู <laughs> รีบกดไปหน่อยอย่างเงี้ย มาแล้วครับ ยกบอลให้พอลสโกครับ พอลสโกตีนซ้ายปะว่าพอลสโกเนี่ย พอลสโก ตีนซ้ายหรือเปล่าไม่รู้อ่ะที่เนี่ยเวลูนี่โมงแล้วครับ ไม่รู้แล้วว่าพอลสโกเท้าซ้ายหรือเท้าขวาแต่ที่แน่เปิดซ้ายเข้าไปเวลูนี่โมงจ่อๆไม่พลาดครับผมดูฮะ เปิดยัดไปเรียบร้อยโอ้โหวิ่งมาเทคอย่างนี้ก็ถ้าออกก็อย่าเป็นลูนี่หรืออย่าเป็นตำนานแมนยูดีกว่านะฮะ เฮ้ย พอโอ้โหจุดโทษดิครับโอ้แล้วสกัดบอลโอ้โหเหลืองเลยอ่ะเจเวลูนี่ยิงซะหน่อยละงานไป เวลูนี่จะเป็นเหลือเหรอแสกหน้าเข้าไปครับอืม คุณมาสกัดพลาดนี้ก็เรียบร้อยเนี่ยวอร์มมือรอด้วยแต่ปัดไม่โอ้โหเหมือนกับหลบบอลน่ะ เหมือนกันหลบบอลน่ะ ลีเจบอุ้ยปัน สวยงาม โอ้โหโอ้โห ไหลมาโอ้โหลูนี่ ลูนี่โอ้โห ลูนี่เรียบร้อยโอ้โห จิ้มขาลองอย่างนี้ลูนี่ก็ต่อไข่ยัดหน้าเข้าไปหนึ่งทีครับแม่ โอ้ลูกนี้จิ้มพลาดครับดูฮะ โอ้โหเรียบร้อยครับเป็นช่องเลยครับ โอ้สบายโอ้โหยกบอลนี้นี่เข้าทางเลยอะ เอา เรียบร้อยดีครับโอ้โหแล้วปล่อยโล่งอย่างนี้ครับแล้วเวลูนี่เป็นคนยิงไกลดีอยู่แล้วอะ แล้วปล่อยโล่งอย่างนี้โอ้แล้วพอนโคจ่ายทะลุทีเดียวหลุดเลยครับ ยี่สิบสองทีวาคือที่สุดแล้วอะของเลวานอะ ไม่ใช่ยี่สิบสามไม่ดีแต่พี่รู้สึกว่ายี่สิบสามมันเป็นนอมินีอะโอ้โหแล้วไหลมาลูกนี้ โอเว่นเรียบร้อยครับหนึ่ง assist จากเวลลูนี่ครับ เนี่ยมันเป็นทั้งแม่งหน้าต่ำก็ได้หน้าเป้าก็ได้แต่ปีนี้แนะนำว่าหน้าเป้าน่าจะตอบโจทย์กว่านะครับดูฮะโอ้โหทะลุช่องมาเลยลูลูนี่แล้วก็โอเว่นก็ดีดใส่ก้อยไม่พลาดครับคู่หูกองหน้าอังกฤษครับสักสิบคนอีกตัวหนึ่งอ่ะพลาดพลาดก็ได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้มันครบสักสิบตัว เอ้ย ไหลขวามา เรียบร้อยดีครับโอ้โห เอาไปอีก assist ครับแล้วลูนี่หักให้แล้วเวลูนี่คือแบบว่าจ่ายสวยด้วยครับแล้วโอเว่นทะลุช่องมาลูกนี้ครับซัดด้วยซ้ายครับไม่พลาดครับผม เอาจัดโอเคเดแคนไลท์ ขวามา ฮึบ เวลูนี่เรียบร้อยครับผมจิบน้ำโชว์ไปที อือหือ ปั่นลูกนี้ไม่พลาดโอ้โหเฮนเดซี่นี่เอาจริงเหนียวจริงนะ เหนียวจริง ฮึบมาแล้วอะปึ๊บ อุ้ย ฮึบ ไปแล้ว ปั่นเลยแล้วกันเรียบโอ้โห เวลูนี่ครับ ยังไม่พูดคำว่าร้อยเลยครับแล้วเรียบไปเฉยแล้วก็โอ้โหรับเท้าซ้ายเวลูนี่ครับ ระยะไกลโอ้โหไม่พลาดครับโอ้โหหลวงพี่เดไปไม่ทันว่ะพรุ่งนี้มีบอลเตะอีกนะลิเวอร์พูลอ่ะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ลิเวอร์พูลเตะนะครับน้องๆ เพราะวันจันทร์พี่ต้องไปต่างจังหวัดครับแล้วก็ยิงเข้าไปนะเวลูนี่ สวยงามดีครับโอ้โหคือเอาจริงแม่งมีพลังแฝง long shot คือการยิงไกลนี่คือเห็นผลเลยนะ คือเห็นผลเลยอะ ถ้าไม่งั้นบังคับกองหลังอยู่เช็คล้ำหน้าเป็นอย่างนั้นแหละมาแล้วเวลูนี่ เรียบร้อยดีครับโอ้โห จะไปเหลือเหรอครับ รอเป้าก็โอ้โหขวาเบาๆกันลูนี่แฮตทริกปะเนี่ยโอ้โห ปืบมาแล้วครับ มาแล้วครับอ้าว ปั่นเลยแล้วกันเรียบร้อยนี่ครับเวลูนี่โอ้โหเขาเรียกว่าโยกหลอกให้ชอกช้ำครับสมัยฟีฟ่าออนไลน์สามคือทุกคนต้องโดนท่านี้นะฮะ โอ้โหโยกหลอกให้ชอกช้ำเลยดิขอบคุณน้องคิมชิด้วยครับเออนี่ต้อง donate มาดูทีมอย่างนี้เออเดี๋ยวดูให้เออ ได้ครับเดี๋ยวดูให้ เปิบ คืนก่อน ไหลมาเวลูนี่ เรียบร้อยดีครับโอ้โหเราแบบว่าหลุดมาอย่างนี้คือล่อเป้าคือเสร็จเวลูนี่แน่นอนไม่ต้องห่วงเลย ไหลมาโอ้โหลูนี่ทะลุช่องมาอย่างนี้ก็เอี้ยวซ้ายครับโอ้โหสุกรโลกันเนี่ย เอาจัดมีคนเปิดได้นานแล้วนะ ถ้าพี่จำไม่ผิดมันมีนานแล้วนะ ยิงนี่ครับมันจะไปเหลือบ่ เอโต้มันน่าจะมีแล้วนะ LN บอกแปดนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ส่วนเราดูไอคอนบอกแปดนะมีนานแล้วแต่ว่ามัน stat มันร้อยสิบแปดกับราคามันสองล้านล้านมั้งมันเลยมันแพงไง โอ้แล้วลูนี่ นอนเน้นด้วยยิงเบาๆก็เข้าแต่ไม่เอาขอหลังเท้าครับ เอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับไฮไลท์การทำประตูนั่นเองนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยใครที่อยากดูเต็มๆว่าเวลูนี่เล่นเต็มเกมเป็นยังไงเนี่ยอยู่ที่ไลฟ์ของวันที่สามสิบนั่นเองนะครับก็ลองมากรอดูแล้วกันว่าการเล่นเวลูนี่เต็มเกมเป็นยังไงแล้วกันนะครับแล้วก็ส่วนแผนการเล่นลืมนะจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแผนการเล่นของแผนนี้เพื่อสำหรับใครที่แบบเอ้ยเห็นแล้วแบบอุ้ยเล่นดีป่ะก็ลองไปปรับตามดูแล้วกันครับชื่นชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงด้วยมุมล่างซ้ายมีปุ่มกดไลค์ฝากกด subscribe แล้วก็ติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับเพื่อไม่เป็นกำลังใจเวลามีคลิปใหม่ด้วยใครที่ว่างห้าทุ่มก็มีไลฟ์สดทุกวันไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ